เหรียญแต่อันนี้ไม่ต้องออกข่าวนะครับ ขอบคุณครับ ทีนี้
เราก็จะเอามาทดสอบในเดือนประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อเอาเล่นซีเกมนะครับ ซึ่งเข้าหลักเกณฑ์ก็คือเขาเป็นสัญชาติไทยแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนอเมริกันนะครับอยู่ที่รัฐอินเดียนาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้ส่งประวัติแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันมาโดยตลอด ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรับเล่มที่เป็นพาสปอร์ตที่เขาเป็นสัญชาติไทยเนี่ยนะครับเขาถือสองสัญชาติ คือพ่อเขาเป็นอเมริกันก็มีมีเล่มหนึ่งและอันนี้ก็อีกเล่มหนึ่งของไทยซึ่งกำลังทำอยู่ก็คิดว่าอาทิตย์นี้น่าจะสมบูรณ์แบบ ก็จะเอามาดูก่อนนะครับตามที่ส่งโปรไฟล์มาเราจะไม่แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยนี่แหละลู่แล้วก็ถนนเพื่อจะคัดว่าเขามีความสามารถตรงนี้ยังไงหรืออาจจะเป็นชิงแชมป์เอเชียไอ้แมตช์ที่มันมีคนแข่งเยอะๆก็เอามาทดสอบอีกทีบางทีในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีตัวตัวเลือกไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักนะครับอันนี้ก็เราต้องวิเคราะห์ให้ดีประเด็นต่อมาก็คือต้องดูเรื่องสิทธิเรื่องจริยธรรมอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาพอนักกีฬาดังขึ้นมาแล้วเนี่ยสปอนเซอร์ก็จะข้ามหัวสมาคมไปติดต่อนักกีฬาเองผลประโยชน์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเราไม่อยากที่จะไปสมาคมจักรยานไม่เคยหวังผลประโยชน์กับนักกีฬาแต่ต้องทำให้มันได้มาตรฐานผมก็ให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาในเรื่องนี้ถ้าจะเล่นกันจริงๆมันจะเป็นยังไงแล้วก็อย่าไปเอาเปรียบเขาแล้วเราก็รักษามาตรฐานตัวนี้ไว้มันเคยมีตัวอย่างก็ไม่ต้องเอ่ยถึงนะครับก็อยากให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้รับการแก้ไขครับ